ทางลดมวลน้ำพวกนี้เอาลงไปข้างล่างให้ได้
ค่ะ
โดยผ่านคลองคลองหกวานะไม่มีทางเลี่ยงครับ
ค่ะ
น้ำจะลงคลองหกวา
อืม
จะลงได้ยังไงก็แล้วแต่มันลงลงก็ต้อง อ่าจากคลองหกวาพอพ้นจากเขตป้องกัน ตะวันออก
ค่ะ
ไอเนี้ยต้องผลักน้ำจากคลองหกวาลงแนวดิ่งให้ได้
อืม
อ่าวีระก็คงจะทราบ
ค่ะ
ผลักด้วยการเปิดท่อทุกเทมา
ค่ะ
เวลานี้มันนี่มันอั้นอยู่เต็มที่นะเห็นไหมครับ
ใช่
นี่ข้อเท็จจริง
ใช่
เราต้อง
แล้วข้อเท็จจริงมันไปไหมคะน้ำออกทางนี้
นะ
น้ำน้ำมันระบายออกทางขวาไหม
มันไม่ระบายไปยากเราต้องลงทางทางแนวดิ่งในเขตกรุงเทพเนี่ย
อืมอันนี้คือ
ปริมณฑลกรุงเทพ
แนวที่จะทำให้ลงเร็วที่สุด
ใช่ลงเร็วที่สุดคือ
ค่ะ
ระบายน้ำจากคลองลงวามานี่เพราะไอ้นี่ไหลต่อเนื่องไอ้นี่ไหลต่อเนื่องนี่ไหลต่อเนื่องคลองหกวาเป็นแนวปะทะ
อืม อืม
ต้องระบายลงทิศใต้ให้ได้
ค่ะ
ประตูในขั้นที่หนึ่งเปิดบานประตู
ให้เต็ม
บานประตูไม่รู้มีกี่ประตูเปิดกันหรือยัง
ตอนนี้ status เปิดทุกประตูหรือยังคะ
ของผมว่าเปิดแล้วก็เปิดอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ฮะ
เปิดอยู่แล้วครับนี่
เปิดแล้ว
น้ำเต็มใช่ไหม
น้ำเยอะ นี่เนี่ยสีสีสีแดงนี่น้ำเลย
นี่คือน้ำลงแล้วอันนี้น้ำลงแล้วใช่ไหม
นี่น้ำทั้งนั้น
แต่ถ้าถนนนนททิน ถนนนนททินเป็นคันกั้นน้ำนะครับ
ค่ะ
แล้วเวลานี้ล้นล้นคันกั้นน้ำไม่ไม่ไม่อย่าไปพูดถึงเรื่องเสริมอ่ะมันไม่ทันการครับ
ค่ะ
ลดปริมาณน้ำดีกว่าน้ำเคลื่อนมาออกไปสูบออกที่มีความสมดุลกัน
ค่ะโอเค แล้วเราอาจจะขอให้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่เขตห่วงห้ามไม่ให้คนเข้าเพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าไปทำงานได้เต็มที่
อืม
ตรงเนี้ยจะมีจุดไหนบ้างเราจะได้มีจุดเฝ้าระวังและจะขอมอบเจ้าภาพให้ตำรวจไปเฝ้าตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับครับไม่ได้ทำ